นี่คือวิธีการฟาร์มเงินของผมนะครับผมโดยที่ผมจะใช้ D4C Love Train กับฮาร์มอนอันใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานั่นเองเนาะไอฮาร์มอนอันนี้ผมก็ไม่เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันใช้คัมภีร์ดาบนะคุยกับลิซ่าตรงนั้นเนี่ยแล้วมันจะได้ฮาร์มอนของโจนาธานมาเนาะไอตอนแรกผมก็คิดว่าเขาเอาออกไปแล้วนะแต่เขาเปลี่ยนเอามาอยู่ในคัมภีร์เรียนวิชาดาบนั่นเองเนาะโอเคเอาละเดี๋ยววันนี้ผมจะไปพาคุณผู้ชมไปหาตังค์เยอะๆนะครับผมก็อยู่ในนี้เลยนะเป็น quest ของโจทาโร่นั่นเองนะครับผมนี่เป็น quest คนนี้เลยนะตัว NPC ที่อยู่ข้างในนั่นเองเนาะมันจะให้ quest กับเราได้นะครับผมตอนเรามาตี The World Heaven ที่เราจะทำ quest ไม่ว่าจะเป็น The World หรือจะเป็น Made in Heaven ก็ตามนะครับผมก็อย่าลืมรับ quest อันนี้ด้วยนะถ้าคุณผู้ชมอยากได้ตังค์เยอะๆอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็ฮาร์มอนของโจนาธานนี้พิเศษกว่าคนอื่นคือมันไม่ต้องชาร์จนะเขาน่าจะได้เป็นดาบไปแล้วนะฮาร์มอนโจนาธานนะครับผมนี่มันจะไม่มีเกจชาร์จไม่มีอะไรเลยเนาะผมก็อัพตามนี้นะผม stat นี่อันนี้เป็น stat ฮาร์มอนผมอัพอย่างนี้นะครับผมต่อไปก็เป็น stat ของ Stand ของผมนะผมเป็น D4C Love Train ที่เห็นนี้มันเป็น skin เนาะเป็น <laughs> skin ของ Squid Game นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น stat ของ D4C นะ อัพแค่ยิงปืนแล้วก็ damage ตันนะครับผมแล้วก็อัพ Love Train ตันนะแล้วก็อัพไอตัวระเบิดมาด้วยเผื่อได้ใช้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ตัวของตัวหลักผมก็ประมาณนี้ อัพประมาณนี้ครับผมเผื่อคนดูอยากอัพตามเนาะแล้วก็วิธีตีก็เหมือนเดิมครับผม combo เหมือนเดิมเลยโอเคเราเริ่มกันเลยนะครับผม บัตรละ13นะครับผมอาจจะเบากว่าฮาร์มอนหน่อยนะ ยากหน่อย <laughs> เราไม่ต้องชาร์จนะผมเนี่ยเราจะยืนนานกว่านะ ไม่ต้องคอยชาร์จฮาร์มอน1 2 3 1 2 3แล้วค่อยกดไอ้ท่าปาดของฮาร์มอน ปังโอเค ไม่เป็นไรนะครับผมหน่อยไหม <laughs> เดี๋ยวตายพอดีนะครับผม <laughs> โอเคครับผมนี่ไม่ได้ตังค์มาตั้ง 3,000 เลยนะบวกกับอีก500นะผมก็รวมๆเป็น 3,500 นะครับผมอู้ได้ตังค์มาเยอะอยู่นะแล้วเราก็สแปมตีอย่างนี้ไปเรื่อยนะผมเราก็จะได้ตังค์เยอะนั่นเองนะคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นวิธีการฟาร์มตังค์ของแบบคน end game แล้วนะผมสำหรับใครที่แบบอยากได้ Lucky Arrow มาสุ่มแบบรัวๆนะครับผมนี่ก็จะตรงนี้เลยนะ Lucky Arrow มันซื้อได้นะครับผมนี่ Lucky Arrow จะตังค์50,000นะครับผมเนี่ยซึ่งผมก็ซื้อได้แล้วนะผมก็ฟาร์มไปเรื่อยเลยจริงเตรียมไว้ทำทัดสีให้คุณผู้ชมดูนะ <laughs> ไปเราไปกันต่อนะครับผมเอาพ่นจุลฐานก็ตีได้นะครับผมของดีของดีครับของดีตัวอื่นที่ตีง่ายกว่านี้มันผมว่าไอตัวนี้แหละง่ายสุดแล้วนะD4C Love Train เนี่ยแหละถ้าใครแบบอยากตีลีโอง่ายๆก็เก็บตัวนี้ไว้เนาะD4C Love Train ตีง่ายสุดแล้ว หาได้จากไหนหาได้จากกระดูกนะครับผม1 2 3หาได้จากกระดูกครับผมแล้วก็อัพ stat ให้เต็มแล้วก็ให้กระดูกปุ๊บมันก็จะสุ่มอีกทีนะว่าจะได้ D4C Love Train หรือเปล่าคุณผู้ชมพอคุณผู้ชมได้มาคุณผู้ชมก็ไอ้นี่เลยนี่ครับผมซื้อหัวใจนะครับผมแล้วก็ใช้หัวใจเลย ตาย ตาย <laughs> ยังจะโดนต่อยอีกเหรอ อุตส่าห์ตายไปแล้วแหม่ใจซื้อได้ในร้านค้านี่แหละ ร้านค้าไหนร้านค้า UI ครับผมนี่ ร้านค้า UI ตรงนี้นะครับผมเพื่อ คนดูคลิปผมไม่จบเนาะUI ตรงร้านค้านี่แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะอันนี้ผมมาอธิบายแล้วกันเนาะไอ้ตรงหน้า UI ตรงนี้อ่ะหน้า UI เนี้ยอ่ะคนดูอาจจะคิดว่าอ่ะตรงนี้เป็น up stat ตัวละครหลักเราใช่ไหมแล้วก็อันนี้ up stat stand แล้วก็อันนี้ up stat fighting style อันนี้เป็นการดู quest นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น shop นั่นเองก็เหมือนแบบพวกเกม pay to win ส่วนใหญ่เขาก็จะมีกันนะครับผมนี่ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นค่าโชคนะครับผมค่าโชคของเรานั่นเองเนาะว่ามันจะมี stand ระดับอะไรออกมั่งนะครับผมเป็นพวก skin แหละไอ้ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับ skin นะครับผมตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ stand นั่นเองว่าอะไรมันออกยากออกง่ายนะครับผมเนี่ยออกง่ายสุดก็จะเป็นไอตัวเบ็ดนั่นเองเนาะนี่ไอพวกนี้ออกง่ายนะครับ8%ก็ซื้อ roll skin ได้นะครับผมนี่ เห็นไหม100นะครับผมซึ่งไม่เอาหรอก <laughs> กดให้ดูเฉยๆนะครับผมกดให้ดูเฉยๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซื้อ gem นะผม gem ทำอะไร gem ก็เอามาซื้อพวก skin ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าต้องการ gem 500ในการได้ skin ทัศ4นะครับผมถามว่าซื้อมาแล้วได้เลยไหมได้เลยนะครับผมแต่คุณผู้ชม stand คุณผู้ชมจะหายด้วยนะ ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อไอ้ตรงเนี้ยก็แนะนำให้คุณผู้ชมแบบว่าตัวหลักเราเนี่ยตัวร่างหลักเราเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือไม่ต้องใส่ stand นะผมหรือคือรีเป็นร่างปกติไปเลยนะครับผมอย่าใส่ stand นะครับผมก็แนะนำให้รีมี stand อันไหนที่คุณผู้ชมไม่ได้ใช้ก็รีไปเลยก็ได้นะครับผมไหนแล้วถึงตรงที่สุ่ม skin stand แล้วก็จะมีระดับไม่เหมือนกันเนาะอันนี้มันจะเป็น stand หายากก็จะอยู่ที่500 gem นะผม stand หาง่ายมันก็จะอยู่ที่50 gem นะครับผมไอ้ตรง3ตัวนี้จะ50 gem หมดเลยนะครับผมนี่เป็น skin หาง่ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนข้างล่างก็จะเป็น shop ที่เราสามารถใช้เงินตรงนี้นั่นเองนะในการซื้อได้ก็ไม่ว่าจะเป็นธนู 5 อันนะครับผมลูกา1อันนะครับผมดีโอเดลี่ก็ซื้อได้นะครับผม5,000แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวใจนั่นเองนะครับผมหาหัวใจอยู่ที่ 30,000 แล้วก็กระดูกซี่โครงนะผม อันนี้สะโพกนะครับผมกระดูกสะโพกแล้วก็แขนนั่นเองแล้วก็ rib cage เนี่ยแล้วก็ rib cage 5อันก็ธนู1อันแล้วก็ pearl ลูกากา แล้วก็ลูกากา5อันก็จะมีประมาณนี้ pearl ลูกากาก็จะเป็นการรี stat นะครับผมแต่ stand ไม่หายนั่นเองเนาะแต่ถ้าเป็นลูกากาก็ตอนเรากินไปอะทุกอย่างหายหมดเลย stat ก็รี stand ก็หาย fighting style ก็หายแต่ถ้าเป็น pearl ลูกากาเนี่ยเรากินไปปุ๊บไม่ว่าจะเป็น stand แล้วก็ตัว fighting style เนี่ยจะยังอยู่นะครับผมแต่ว่า stat เราจะรีนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะว่า pearl กับลูกากามันไม่เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมมันก็ไม่มีอะไรแหละส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก emote เอฟเฟกต์ค่านะผมมันก็เสียตังค์หมดเลยนะครับผม ไอ้พวกนี้จะเป็นแบบเติมเพื่อฟาร์มง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผม ในส่วนของนี้ก็ นี่เรากดได้นะครับผมกดเอา ครับผมกดตรงนี้ได้ถ้าขี้เกียจเลื่อนนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมส่วนของร้านค้าหน้า UI นะผมเผื่อคุณผู้ชมยังไม่รู้นะผมเผื่อคุณผู้ชมยังจำอยู่กับไอ้ร้านค้าที่มันอยู่ใน map อันเก่าเนาะนี่มันเพิ่มมาเพิ่มมานะจริงๆเพิ่มมานานแล้วนะครับผม หลายคนยังไม่รู้นะผมผู้เล่นเก่าก็อาจยังไม่รู้นะครับผมเราก็มาตีกันต่อนะครับผม ไปครับเก็บสัก100,000ครับผม <laughs> จ้า รอเขา warp มานะครับผม warp ดิ เอาไป ยังก่อน <laughs> เฮ้ย <laughs> ทำไมอยู่เวลาอย่างเงี้ยไอ้ pattern เปลี่ยนเหรอ เย้ pattern เปลี่ยนอะเฮ้ยโอ้ ไม่เจ๋ง รอ perfect block นะครับผมคุณผู้ชม ไอ้นี่ไง1 2 3 <laughs> กดเริ่มเทนไม่ทันเอาไม่คุณเอาไม่เสร็จ เฮ้ย ปืน โอ้ย โอ้ยเฮ้ย อยากลงนะ โอ้เรา บอกได้ อย่า <laughs> ไม่ เฮ้ยยัง ลบเทนอ้าวลบเทนไม่ทัน ยัง เอาละได้เวลาเอาจริง รับไปแค่นั้นแหละโอ้โหเกือบตาย แกครับคุณผู้ชมเก็บตังค์ถึง100,000แล้วครับผม <laughs> แป๊บเดียวไหมแป๊บเดียวเองครับผมโอ้ใน quest นี้ยอดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาสุ่มไอ้ Lucky Arrow ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะซื้อจากร้านค้าแบบสดๆนี่แหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาต re stand ก่อนนะครับผม นำเอาอะไรดีนะ hand แล้วกันนะผมแวบ โอเคผม re the hand ไปแล้วทีนี้เราก็อัพ stat ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ซื้อ Lucky Arrow ได้แล้วนั่นเองนะ ว่างครับโอ้ทีมสันเข้าตู้นะครับทีมสันเล็กเซียม นี่ ได้มาแล้วผม Lucky Arrow ใช่เลย ดูซิว่าผมจะได้ skin อะไรนะครับคุณผู้ชม มันคงไม่พ้นกับ skin เกลือๆหรอกนะ อ้าว skin ไม่ออกงั้นดูอย่างนี้ก็ได้ โอ้ฮะ อ้าว <laughs> นั่นกินอันเดิมนะครับ <laughs> ซูบาราชินะแต่ถ้าเป็นเลิฟเทียนจะเป็นอันนี้นะ นี่เสียงพูดไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> เป็นเลิฟเทียนจะเป็นซาโซอวาซิโดอะไรสักอย่าง